สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ขอสันติสุขและการปกป้องรักษาที่มาจากพระเจ้าจะดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไป พี่น้องครับเช้านี้เราจะมาเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ21จนถึงข้อที่25ผมขออนุญาตที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้พี่น้องฟังพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้ดังนี้ว่า เพราะพระเจ้าทรงใช้ท่านสำหรับเหตุการณ์เช่นนี้เพราะว่าพระคริสต์ก็ได้ทรงทนทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลายให้เป็นแบบอย่างแก่ท่านเพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำบาปเลยและไม่ได้ตรัสคำเท็จเลย เมื่อเขากล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ทรงกล่าวตอบเขาด้วยคำหยาบคายเลยเมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์พระองค์ไม่ได้ทรงมาดร้ายแต่ทรงมอบเรื่องของพระองค์ไว้แก่พระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นพวกเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้และดำเนินชีวิตตามคลองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายเพราะท่านทั้งหลายเหมือนแกะ ที่พลัดฝูงไป แต่บัดนี้ได้กลับมาหา พระผู้เลี้ยงและผู้พิทักษ์วิญญาณจิตของท่านทั้งหลายแล้วขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าที่รักยิ่งขอใช้พระวจนะของพระองค์เอง ให้ข้าพงทั้งหลายได้มีความเข้าใจ และข้าพงทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ขอใช้พระวจนะของพระเจ้าให้เกิดผลและเป็นกำลังแก่ข้าพงทั้งหลายด้วยเถิดขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รักครับ ชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ใช่เดินอยู่บนเส้นทางที่โปรยไปด้วยกลีบกุหลาบตลอดไป บางครั้งนะครับ เราก็ต้องเจอขวากหนามเจอปัญหาพบวิกฤตและเราก็ต้องทนอยู่กับความทุกข์ยากลำบาก แต่ขอบคุณพระเจ้าครับเรามีพระเจ้าที่เฝ้าดูแลเราอยู่ พระองค์ทรงอนุญาตให้เรารับการทดสอบหรือทดลองก็ดีก็เพื่อว่าเราจะได้เป็นทองแท้ที่ผ่านเตาหลอมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ใช้การได้พระองค์จึงสอนให้เราดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์และนี่คือหัวข้อครับที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในเช้านี้ ดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระเยซูคริสต์ผมแบ่งเป็น3ประการด้วยกันที่เราจะเรียนรู้นะครับ ประการแรกครับท่านที่รัก เราจะต้องดำเนินชีวิตที่ดีงามตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์นั้นทรงรับการทดลองเหมือนกับเราทุกอย่าง เพราะพระองค์ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ จึงรับการทดลองเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ แต่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 15 ได้บอกให้เรารู้ว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการ ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป สิ่งที่ไม่เหมือนกับเราคืออะไรครับ สิ่งที่ไม่เหมือนกับเราก็คือพระองค์ไม่เคยทำผิดบาปเลย ในพระคัมภีร์ 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 22 ก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่า เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงกระทำบาปและไม่ได้ตรัสคำเท็จเลย ครับพี่น้องที่รักครับ พระคริสต์ รับการทดลองทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์ แต่พระองค์ไม่กระทำความผิดบาปเลย อีกอย่างหนึ่งเราเรียนรู้จากในพระธรรมตอนนี้ว่า พระคริสต์ทรงอดทนต่อการกดขี่ข่มเหงและยอมรับความทุกข์ยากลำบากมากมาย แต่พระองค์ก็ทรงอดทนไม่ได้โต้ตอบ ไม่ได้มาดร้าย เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงสอนเราอย่างนี้ครับว่า เวลาที่เราเจอกับความทุกข์ยากลำบาก เราควรจะตอบสนองอย่างไรดี พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 9 บอกว่าจงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี และในข้อที่ 12 บอกว่าจงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน และข้อที่ 21 นี้แหละครับ อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี พี่น้องที่รักครับ นี่แหละคือชีวิตที่ดีงามตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าเจอปัญหาใดก็ตาม เราจะเรียนรู้ที่จะอดทน และพระธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 12 ได้บอกกับเราว่าแท้จริงบรรดาคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกกดขี่ข่มเหง ครับ นี่เป็นความจริง ครับว่าเวลาเราเป็นคริสเตียนและก็เป็นชนกลุ่มน้อย บ่อยครั้งทีเดียวอยู่ท่ามกลางคนกลุ่มใหญ่ ซึ่งก็ดำเนินชีวิตตามวิถีของโลก เวลาเราดำเนินชีวิตไม่เหมือนกับเขา เราจึงบางครั้งเหมือนกับคน แปลกประหลาด หรือว่าเป็นตัวแปลกๆอย่างนั้น มีพี่น้องผู้อาวุโสท่านหนึ่งท่านได้เล่าให้ผมฟังว่าตอนที่ท่านเป็นสาวอยู่นั้นก็แต่งงานนะฮะ เขาแต่งงานข้ามมณฑลครับ ที่จริงแล้วท่านเองเนี่ยเรียนในโรงเรียนของคริสเตียนแล้วก็รับเชื่อในพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแต่งงานก็ยังไม่รู้เลยว่าสามีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าในสมัยก่อนเราก็รู้กันก็คือเป็นการคลุมถุงชนนะฮะครับก็เชื่อฟังพ่อแม่ไปแต่งงานกับ พี่น้องเจ้าบ่าวที่อยู่อีกมณฑลหนึ่ง พี่น้องครับเวลาที่เขาไป ที่นั่น สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจมากก็คือว่า จะทำยังไงถึงจะ ทำให้ สามีนั้นได้รู้จักกับพระเจ้าและได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพราะฉะนั้นหลังจากแต่งงานแล้วเขาก็พยายามใช้ชีวิตที่ดีงามนะฮะเชื่อฟังแล้วก็ทำสิ่งดีๆเป็นพยานที่ดีให้กับพ่อผัวแม่ผัวแล้วก็ตัวสามีเอง ครับ จนกระทั่งถึงวันหนึ่ง ท่านเองก็เจ็บป่วยลง เมื่อเจ็บป่วยนะฮะก็ อยู่ในภาวะที่ลำบาก นะฮะ ไม่ค่อยมีใครมาเหลียวแล สามีนั้นก็ได้แต่ดูแลตาม อัตภาพนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านเองรู้สึกว่าเหมือนกับตัวเองเนี่ยใกล้จะจากโลกนี้ไป ด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่ออยู่ใกล้ๆสามีมาอยู่ใกล้ๆเขาก็ บอกกับสามีว่า เขาเองเนี่ยมีใจปรารถนาที่อยากจะให้สามีเนี่ยได้รู้จักกับพระเจ้าและเมื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วจะได้ชีวิตนิรันดร์และเมื่อจากไปแล้วไปอยู่ที่สวรรค์เราจะได้พบกันอีก ปรากฏว่าสามีนั้นฟังแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อย พอใจเท่าไหร่ ก็เลยพูดคำ เหน็บแนมคำหนึ่งออกมา ว่า ถ้าพระเจ้าของ ท่าน พระเจ้าของ คุณเนี่ย เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าแน่จริงทำไมไม่รักษาเจ้าให้หายล่ะ ถ้า พระเจ้าเนี่ยนะ รักษาเจ้าให้หายให้เจ้าลุกขึ้นนั่งได้ ยืนได้เดินได้ ฉันจะเชื่อในพระเจ้าของเจ้า บอกข้ออธิษฐานในใจกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้า เมตตาเป็นกำลังด้วยเถิด เขาจะพยายาม เพราะอยากจะเป็นพยานชีวิตให้กับสามี ด้วยนี้เขาจึงพยายาม ลุกขึ้นพยายามยืดตัวขึ้นมานั่ง ก็ขอบคุณพระเจ้าครับมีกำลังจากไหนไม่ทราบเขาบอกว่า เขานั่งขึ้นมาได้ รู้สึกว่านั่งแล้วก็สบายดีไม่เจ็บไม่ปวด แล้วก็ ลองยืนดู ปรากฏว่าเมื่อยืนขึ้นมา ก็เป็นปกติดีแล้วเขาก็ลองเดินค่อยๆเดิน เดินได้จริงๆส่วนสามีที่อยู่ข้างๆนั้นก็ได้แต่อ้าปากกว้างว่าอะไรเกิดขึ้น ไหนว่าจะตายแล้วไง แต่นี่ลุกขึ้นมา ยืนได้ด้วยเดินได้ด้วย มันสามี ก็ยังไงก็ยังคงความเป็นสามีไม่พูดอะไรมาก ภรรยาก็เช่นเดียวกันก็ไม่อยากจะคะยั้นคะยออะไรมาก ก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า แล้วเรื่องนี้ผ่านไป สามีก็เริ่มเชื่อในพระเจ้าในจิตใจแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม สามีก็บอกกับภรรยาเองว่าเขาเอง เชื่อในพระเจ้าแล้วตั้งแต่วันที่ ภรรยาเนี่ยได้หายแล้วก็สามารถลุกขึ้นมายืนได้ พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าอยู่กับเรา สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ และพระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงเป็นผู้ที่รักษา เพราะฉะนั้นด้วยนี้พระวจนะของพระเจ้าจึงบอกกับเราว่าแม้เราจะถูกข่มเหงอย่างไรก็ตาม แต่ให้เรายืนหยัดเพราะพระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน ด้วยนี้ประการที่สอง ผมจึงอยากให้เราเรียนรู้ด้วยกันก็คือมอบทุกสิ่ง ทุกปัญหากับพระเจ้า ผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม พี่น้องครับพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมรับการทนทุกข์ทรมานจนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปแทนเรา เพราะฉะนั้นเราเองจากคนอธรรมจึงได้รับการชำระให้เป็นผู้ชอบธรรม มาร์ตินลูเทอร์นักปฏิรูปศาสนา ท่านเองก็เคยกล่าวคำหนึ่งไว้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นผู้ชอบธรรม แต่พระองค์ได้ทรงเสด็จมายอม มาไถ่เราบนกางเขน เพื่อให้เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเราก็คือพระองค์ยอมถูกนับเป็นคนอธรรมเพื่อให้เราได้เป็นผู้ชอบธรรม นี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่ทรงพระคุณและสำคัญยิ่ง พี่น้องครับพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงแบกบาปของเราทั้งหลายไปแล้ว เพื่อเราได้ตายจากบาป และสามารถที่จะดำเนินชีวิตตามคองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์นั้น เราทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย พี่น้องครับการดำเนินตามรอยพระบาทของพระเยซูคริสต์นั้น แน่นอนครับสำหรับเราก็คือ มอบทุกสิ่งทุกปัญหาที่เราได้รับ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมก็ตาม เรามอบไว้กับพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม และจริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับว่า บนโลกใบนี้ เราจะหาความยุติธรรมที่แท้จริงนั้นค่อนข้างจะยาก แต่ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าของเราทรงเที่ยงธรรมและยุติธรรม และพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ21บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์นี่แหละครับคือพระคุณความรักที่พระเจ้าให้กับเรา ถามว่ายุติธรรมไหมพระเจ้าผู้ไม่ เคยทำผิดเลยไม่มีความผิดบาปเลยแต่พระองค์กลับทรงยอม นะให้ พระองค์เอง ให้ชีวิตของพระองค์เองนั้นประทานให้กับเรานะ เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรม ต่อพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์ทรงยอมแบกบาปของเราทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้ครับในประการที่3ที่ผมอยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องก็คือ เราจะต้องยินดีที่อยู่ภายใต้ร่มพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ ในข้อที่25ของพระธรรม1เปโตรบทที่2จึงบอกว่า เมื่อก่อนเราทั้งหลายเป็นเหมือนแกะที่พลัดฝูงไป แต่บัดนี้ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงและผู้พิทักษ์วิญญาณจิตของท่านทั้งหลายแล้ว ครับพี่น้องครับด้วยเหตุนี้ เราทั้งหลายต้องระลึกถึงพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เสมอ และเราเองก็ต้องยินดี ที่จะอยู่ภายใต้การปกป้องรักษาของพระองค์ภายใต้ร่มพระคุณของพระเยซูคริสต์ เราไม่เพียงแต่ได้รับพระคุณความรักจากพระเจ้าพี่น้องครับแท้จริงเรายังได้รับพระพรที่ซ้อนพระพรจากพระองค์ด้วย โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีโควิด -19 นี่เอง มีพี่น้องหลายๆคนมีความวิตกมีความกังวลไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงดี และบางคนเมื่อมีวัคซีนก็ยังไม่แน่ใจว่าจะฉีดวัคซีนดีไม่ดี ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับพี่น้องที่รักให้ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พระองค์ทรงรักเรา และพระองค์ยอมตายเพื่อเราแล้วและแน่นอนครับพระองค์ทรงปรารถนาที่อยากให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์มีชีวิตที่ดีงามเป็นพยานที่ดีให้กับผู้อื่นและนำคนอีกจำนวนมากมายมาอยู่ใต้ร่มพระคุณเหมือนกับที่เราอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระเจ้า ด้วยนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ผมอยากจะอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้บอกกับเรา ดีมากครับให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ดีของเราอย่างแท้จริง ในนี้บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์และยังมีพระธรรม อีกหลายๆที่ครับที่สะท้อนให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยรักเราและเป็นผู้เลี้ยงที่ดีของเราอย่างไรอย่างเช่นในพระธรรมยอห์นบทที่10นะครับผมอยากจะขออ่านให้พี่น้องฟังในข้อที่10ข้อที่11บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะนี่แหละครับคือพระคุณความรักของพระเจ้าเรามีผู้เลี้ยงที่ดีเช่นนี้พี่น้องครับเราจะไม่ดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์หรือ เพราะฉะนั้นในเช้านี้ผมขอสรุปสั้นๆนะครับว่า เราจะดำเนินชีวิตตามพระบาทของพระเยซูคริสต์ประการแรกก็คือดำเนินชีวิตที่ดีงามตามแบบอย่างของพระองค์ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรพระองค์ไม่เคยมาดร้ายหรือว่าโมโหหรือว่าโต้ตอบเลย แต่อย่างที่สองครับพระองค์มอบทุกสิ่งทุกปัญหากับพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมเช่นเดียวกันครับถ้าเราเจอปัญหาใดๆก็ตามพี่น้องขอฝากไว้เลยนะครับว่าให้เรามอบไว้กับพระเจ้าพระเจ้าของเราเที่ยงธรรมและพระเจ้าทรงสัพพัญญูรู้ทุกอย่างและพระองค์ทรงฤทธิ์สามารถกระทำทุกอย่างได้และพระองค์ทรงรักเราด้วยด้วยเหตุนี้เราจึงวางใจในพระองค์ได้ว่าพระองค์ทรงเข้าใจทุกปัญหาอย่างแน่นอนและพระองค์จะโปรดประทานความยุติธรรมให้กับเราและด้วยเหตุนี้แหละครับเราจะตอบสนองพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยการยินดีอยู่ใต้พระคุณความรักของพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์ และสุดท้ายนี้ขอฝากข้อท่องจำมันหนึ่งไว้กับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะฮะในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ16ถึง18มีอยู่3คำที่สำคัญมากขอฝากกับท่านทั้งหลายครับ พระคัมภีร์บอกไว้อย่างนี้ครับจงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงประทานพระพรแก่พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับเราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าที่รักยิ่งโมทนาและสรรเสริญพระองค์ที่ทรงโปรดประทานพระคุณความรักอันยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนตายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายไถ่ความผิดบาปให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและพระองค์ยังทรงโปรดประทานพระพรซ้อนพระพรให้กับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคุ้มครองรักษาปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างดีตลอดมาขอพระเกียรติทั้งสิ้นถวายแด่พระเจ้าและขอพระเจ้าได้ทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่สามารถเป็นพยานชีวิตบอกให้คนอื่นทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน